แนวทางการตกแต่งคาเฟ่ด้วยชั้นวางของ Style Loft นี่เลยข้างๆผมก็คือจะเป็นชั้นวางของนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับสถาปนิกเพิร์ดอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ผมมีงานที่จะมาแนะนำก็คือชั้นวางของนะครับ ซึ่งส่วนประกอบนะจะมีนี่เลย ไม้ยางพาราประสานขนาด หนึ่งจุดแปด เมตร คูณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร และนี่ ก็คือ flat bar หนาประมาณ สี่ มิลลิเมตร และอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นนี่เหล็กฉากนั่นเอง ซึ่งผลิตจากการเชื่อม flat bar ขนาดหน้า สอง นิ้วครึ่งเข้าด้วยกัน โดยทั้งหมดนี้จะเอาไปติดตั้งหน้างาน ผมได้ทำการตรวจเช็คคุณภาพเรียบร้อยแล้วว่าตรงตามแบบเรียบร้อยดีนะครับ ซึ่งนี่นะครับเป็นหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์สั่งผลิตจากสยามเพเลส ถ้าหากคุณมีความสนใจต้องการที่จะสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์ผลิต built-in คุณภาพสามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า หก สี่ สี่ หรือ add ไลน์เข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดสยามเก้าสิบเก้า และอันสุดท้ายติดตามผลงานเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามสตีลไทยแลนด์ ดอท คอม วันนี้สถาปนิกเพิร์ดและทีมช่างของสยามเพเลสก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ยินดีให้คำปรึกษาฟรีที่สยามวิลเลจ แล้วก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามสตีลไทยแลนด์